ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
ลี่นะครับ สยามแยบแล้วก็วูกุนยองเป็นกองหน้าตัวเป้าซึ่งยิงไปแล้ว5ประตูนะครับในซีซั่นนี้สารัตกันยโรจน์
เกมที่บุญญจิดาครับสัญญาณพร้อมแล้วนะครับ ผู้ตัดสินคุณวินัท เป่านกหวีดเริ่มรัตกัญญโรจน์นี่ก็หายเจ็บกลับมาสมบูรณ์แล้วครับ ลงมาเพื่อจะมาคอยออกบอลยาวนี่แหละครับแล้วเก็บตกจังหวะนี้ผ่านเข้าในเอาได้ยิงโอ้โหยังลงตัวบล็อกไม่ได้ครับไม่รู้ยิงเต็มไม่เต็มตวัดอีกทีนึงไต่สกัด
ให้ เจ้าบ้านนั้นตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนะครับจังหวะเปิดเข้ามาของซาเมโรซ่าครับ
เอาไม่ดูหลอกกันเองครับทั้งคนสกัดเอาแต่ลูกนี้อัดมาต้องตีเซฟครับ
แต่เหมือนจะยิง
แล้วไม่ถึงโอ้ย
เหมือนกันนะครับดูจากสภาพสนามนี่ยาหายไปเหมือนกันอาจจะส่งผลต่อจังหวะที่ยิงเข้ามานะครับ
สรวิทย์เปิดเข้ามาต้องออกมาทุบครับตัวใหญ่เหมือนกันครับแนวรับของทางประจวบ ทุ่มยัดเข้าไปได้ขึ้นเอาเช็ดบางๆของแซคคอนนี่
นี่ทีเด็ดเรื่องเกมลุกอยู่แล้วนะครับ ในอดีตนี้ก็เคยเล่นกองหน้ามาก่อน
เหมือนโดนอ๋อโดนทั้งคู่ครับเอาวิ่ง เปิดเข้าไปลุ้นเลยเอาโป่งตัวนี้ โอ้ชอสเปก้าครับ
จังหวะนี้ครับว่ามีการทำฟาวล์เกิดขึ้นหรือเปล่า มีมือไปกดค้างไว้ครับปวีและโดนสะบัดนะ มุมนี้อาจจะ
สิทธิ์นะครับจิรพันธ์ทำชิ่งมา จากกฤษแล้วบอลถึงทางจิรพันธ์ถึงเส้นหลังเปิดเอาพลิกตรงนี้ให้จักริดยิงฉลับแล้วโอ้โหจังหวะที่จะเปลี่ยนทางบอลทีของทางเทพเซยามมันไม่
ครับแต่ว่าบังคับวิถีบอลไม่ได้ จักริดเองก็ยิงบดๆนะครับแล้วไปติดบล็อกของ
สรวิทย์ครับแต่งเข้าซ้ายโอ้โหแต่ให้อย่างนี้ คือ ทาง <laughs> คาริกาลิบอกว่าให้กับตัวดีกว่าครับเสียไปเลย
อาจจะมีหางตาเหลือบนิดๆว่าฝั่งซ้ายจะมีเติมมาหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายก็เปิดออกไปเอง
แล้วก็เป่านวีครับจบ40
ตอนนี้ทางไทยลีกร่วมมือกับสโมสรทั้ง16 ทีมนะครับเปิดตัวแคมเปญ Save ไทยลีกไม่มีคุณไม่มีเราเพื่อช่วยสนับสนุนฟุตบอลไทยให้ได้ไปต่อแฟนๆสามารถช่วยกัน save ไทยลีกง่ายๆนะครับแค่ดูบอลถูกลิขสิทธิ์ไม่ดูบอลเถื่อนสนับสนุนสโมสร
ออกตรงนี้มีเวลาครับลองซ้ายของทางจักริดเปิดมาเสาไกลเอาขวดตรงนี้โดนไม่เต็มครับสหรัฐได้ทีหนึ่งสหรัฐเอ้าโอ้โห
โรซ่านะครับแต่ว่ามันโดนผิดเหลี่ยมครับ นี่ครับซัดจังหวะนี้โดนไม่เต็มนะครับ
ให้ประสิทธิ์เริ่มเติมเกมรุกขึ้นมาช่วยหนึ่งคนนะครับประสิทธิ์จักริดออกมาที่เซเมอร์เซยามในกรอบมีโรซ่าได้ชาร์จตรงนี้โอ้โห เป็นจังหวะเข้าทำที่ได้หวาดเสียวเลยครับแต่บอลยังไม่เข้ากรอบครับประจวบ
ของพีทีประจวบจังหวะนี้ครับ เปิดมาของเทเบิลสยามครับเข้ายิงที่เสาแรกแต่บังคับทิศทางบอลไม่ได้นะครับลูกยิงของซัมเบโรซา
ออกข้างมาจิรวัตรกลับมาอดิศักดิ์ สรวิทย์เสริมขึ้นมาสรวิทย์เลาะให้เอาขวาวูขึ้นยองโอ้โห ช็อตนี้ถือว่าพลาดเลยนะครับ เกมไม่ดีเอง
เป็นโอกาสสับไกลหนึ่งๆครั้งแรกในครึ่งหลังของวูกุน
เวลลิงตัน เลือกทุ่มยัดเข้าไปเลยโอ้โห เข้าหัวของนายแซคคอนนี่เลยครับแต่ว่าหม่งแล้วออกไป
อากาศของไอแซคคอนนี่นะครับ จังหวะเตะมุมจังหวะทุ่มไกลเข้ามาได้โหม่งด้วยนะครับแต่ว่ากดไม่ลงครับ
ออกมาอดิศักดิ์ซอสูงเนินเปิดให้บูยองพักโอ้โหแทบจะตั้งเป็นขีลพัฒน์แต่ว่าโอ้โหเหงืองานราคาแพงอีกทีไม่ได้ครับสยามแชปโอ้โหจริงเข้าซ้ายช็อตแรกครับ
กุนยองครับเนี่ยแต่จังหวะแรกนี่ควรจะยิงแล้วนะครับ ม้วนกลับมาก็ ถึงจะไล่แย่งบอลกลับมา
ข้ามมาทางขวาจับบอลมาดีครับจิรพันธ์เอาอย่างเข้าทางดึงซ้ายยิงเอ้า 1-0 เลยครับโอ้โห ดึงซ้ายของทางชุติพลทองแท้ครับขึ้นนำจาก ความผิดพลาด
ดูภาพช้าอีกครั้งครับ จังหวะหลุดมาทางขวาของจิรพันธ์ครับให้มาตรงกลาง ยกหลอกนิดเดียวครับอ๋อยิงไปฉลับทาง อดิศักดิ์สอสูงเนินด้วยนะครับ
เวลลิงตันทุ่มเข้ามาเอาหม่งจังหวะแรกอีกทีหนึ่งของณัฐพลเกี่ยวได้เจนพบยิงสวนเข้ามาไม่ได้ห่างตัวกับวิสารเท่าไหร่ครับ แรกของความเมฆคาริคารีโยกเข้าในความเมฆคาริคารีเปิดยัดเข้ามาเตะสกัดเอาผิดเหลี่ยมครับอย่างเข้าทางตวัดไปทิ้งโดนไม่เต็มเองครับความเมฆคาริคารี
จังหวะจะ
สรวิทย์ เตะมุดเข้ามายังปัดทิ้งได้ครับพิสารวนกลับเข้าซ้ายแล้วเปิดมาวัดข้างบนขวาตรงนี้ไม่อยู่แต่ว่า ลูกนี้กลายเป็นว่าไปเสียฟาวก่อนนะครับโปลิศเทโร
เสียงนกหวีดดังขึ้นมา จังหวะที่ พิสารนั้นชกบอลออกมาแล้วก็โดนไอแซคคอนนี่
คือจริงๆถ้าเพื่อความชัวร์เนี่ยคือปล่อยให้การเล่นจบไปก่อนนะครับแล้วเป่าแล้วเช็คกันดีกว่า
ครับ มีสัญญาณนกหวีดดังขึ้นมามันก็จะไปคล้ายๆกับกรณีที่โปลิศเทโรเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด2เกมก่อนหน้านี้นะครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยยิงให้มันเข้าไปก่อน ให้เป็นประตูไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเช็คย้อนหลังกันได้เอาละครับเช็คเรียบร้อยนะครับของเจตภพนี่เตะยัดอินสวิงได้เหมือนกันนะครับแต่เลือกไหลเกือบจะสั้นครับเปลี่ยนจุดได้โอ้โหไม่ถึงครับมงทิ้งชอสเวก้า แล้วสรวิทย์ใช้ขวาเปิดเข้าในไปพิสารชกเกือบไม่อยู่แล้วไปคว้าในจังหวะ2ได้
ชกแล้วตกใส่หลังของความเมคาริคารี่นะครับมาเข้า
เจนพบ เข้าขวาเปิดไปเสาไกลใส่คนนี้ขึ้นบอลกันนะครับโอ้โหตีเสมอ 1-1 เลยครับ ไปปล่อยให้โยนง่ายๆแบบนี้มาอีกแล้วครับบอลท้ายเกมของ
มีจังหวะมีเวลาเปิดนะครับเจนพบโบกีแล้วหยอดไปลูกนี้ บอลตกใส่หัว
ออกมาอับดุลฮาฟิซจับบอลได้มีตัวชิดเลยครับสหรัฐแซงครับแล้วเจอดึงหลมเหมาได้ฟรีคิกเดี๋ยวครับตรงนี้โอ้ยโดนติดกันเลย2เหลืองแล้วก็เป็นใบแดงครับอับดุลฮาฟิซบือราเฮงเหลือ10ตัวครับเจ้าบ้าน
ในความโชคร้ายสำรองในช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับแต่ว่าอยู่ไม่จบเกมครับอับดุลฮาฟิซบือราเฮง จังหวะเสียเหลี่ยมให้กับสารกัญญาโรจน์นะครับแล้วต้องเหนียวเอาไว้ครับ ถ้าหลุดไปนี่ทีมอาจจะเสียหายมากกว่านี้
แก่งนครราชสีมาเท่านั้นเลยครับกลุ่มตรงนี้ ต้องรับสภาพเลยครับคือฟาวตรงนี้ก็ มันมีเหลืองจะก่อน แล้วก็เผาจบเลยแหละครับคู่นี้ โอ้ ก็สนุกในช่วงท้ายๆนะครับ เทโรเสมอกับพีทีประจวบไป 1-1 นะครับผมวร
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย